ยิงแอด Instagram นะคะ ยิงผ่านมือถือ หรือยิงผ่านคอมพิวเตอร์แบบไหนดีกว่ากันนะคะ ข้อแตกต่างของการยิงแอดทั้ง 2 แบบมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้โค้ชแอ้จะมาทำคลิปตอบนะคะสำหรับมือใหม่ที่วันนี้นะ มาทำ Instagram มาขายของบน Instagram รวมถึงอยากจะเพิ่มยอดขายบน Instagram นะคะ วันนี้โค้ชแอ้มาสรุปให้กับทุกคน แต่ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องโค้ชแอ้ไว้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคในการทำ Instagram รวมถึงเพิ่มยอดขายแบบปังๆนะคะโค้ชแอ้ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้เป็นมือใหม่เนี่ยส่วนมากเนี่ยจะเป็นมือใหม่ที่มาทำ Instagram อาจจะอกหักจากแพลตฟอร์มอื่น แต่ก่อนที่โค้ชแอ้จะไปสอนเนี่ยก็คือโค้ชแอ้จะบอกเลยนะ ใน Instagram เนี่ยถ้าถามส่วนตัวโค้ชแอ้นะโค้ชแอ้ยิงแอดมาทุกแพลตฟอร์ม ถ้าจะให้เลือกเป็นสินค้า ถ้าเราเป็นพวกสินค้าเกี่ยวกับแฟชั่น ความงาม อะไรที่สวยๆ งามๆเนี่ยโค้ชแอ้จะแนะนำเลยให้ทุกคนเนี่ยมายิงแอดนะคะผ่านมายิงแอดเนี่ยใน IG ก็คือมาขายของใน IG นะคะ แต่ต้องบอกทุกคนก่อนนะคะว่าอุ๊ยเห็นโค้ชพูดอย่างนี้แล้วมันก็ง่ายโค้ชแอ้ต้องบอกเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มอะไรก็ตามนะคะ Facebook IG Instagram Facebook Instagram นะคะ หรือ TikTok YouTube ก็ตามนะคะ คือโค้ชแอ้ต้องบอกเลยว่าตอนนี้คนมาทำออนไลน์ค่อนข้างเยอะ สิ่งที่เราจะรู้นะคะว่าเราจะต้องทำเลยเนี่ย เราต้องหาตัวเองให้เจอนะคะ สร้างความแตกต่างนะคะ โดยเฉพาะใน Instagram โค้ชแอ้บอกเลยว่าหลายๆคนเนี่ยยิงแอดไปทำไมไม่แม่น ยิงแอดไปแล้วทำไมยังไม่เกิดยอดเนี่ย เพราะว่าคุณต้องกลับไป recheck เลยนะคะว่า Instagram ของคุณเนี่ยมัน unique ไหม มันมีความแตกต่าง เพราะว่าโค้ชแอ้ต้องบอกเลยนะ โค้ชแอ้ทำทุกแพลตฟอร์ม แต่แพลตฟอร์มที่มันใช้ความ unique ใช้ความที่เราจะต้องมีสไตล์ในสิ่งนั้นเนี่ยก็คือใน Instagram นะคะ ก็คือ โค้ชแอ้ลอง test แล้วก็รวมถึงลูกศิษย์เนี่ยก็คือคนส่วนมากเนี่ยก็คือเขาเนี่ยพอคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ใช่ไหมคนที่มาเรียนกับโค้ชแอ้ส่วนมากเขาก็จะทำ Instagram มาตลอดแล้วเขาก็บอกว่าถึงแม้ Instagram เนี่ยมันจะยากขึ้นนะแต่ยังไงเนี่ยเขาก็ยังขายของใน Instagram อยู่เพราะว่าเป็นกลุ่มลูกค้าที่ใช่ ถ้าคุณเป็นของที่ต้องใช้ความสวยความงามในการตัดสินใจนะคะโค้ชแอ้บอกเลยว่ายังรอดอยู่ใน Instagram แต่ว่าเราปีนี้เนี่ยเราต้องมาทำการบ้านเยอะมากๆ เยอะขึ้นเยอะเลยนะคะวันนี้โค้ชแอ้จะมา detail นะคะให้กับการพูดถึงเรื่องการยิงแอดก่อนละกันนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวโค้ชแอ้มาเริ่มเลยอันดับแรกนะคะก็คือการยิงแอดผ่านมือถือ ซึ่งหลายๆคนรู้แล้วนะคะก็คือยิงแอดผ่านมือถือเนี่ยก็คือมันจะค่อนข้างง่ายเราสามารถกด boost post ผ่านตัว Instagram App ได้เลยนะคะแล้วก็ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนมือใหม่ก็สามารถยิงแอดได้นะคะก็คือถ้าจะยิงแอด Instagram นะคะก็คือโค้ชแอดจะให้เน้น Profile View ก่อนนะคะเพราะอะไรเพราะว่าพฤติกรรมของคนใน Instagram เนี่ยคือเขาเนี่ยจะชอบมาเช็คโปรไฟล์ก่อน สังเกตที่เวลาใครที่มาเรียนกับโค้ชแอ้ใช่ไหมในคอร์สยิงแอดทุกคอร์สที่โค้ชแอ้สอนเนี่ยโค้ชแอ้เนี่ยจะไม่ได้สอนแบบว่าให้เปิด IG มาเปิดร้านค้ามาแล้วก็ยิงแอดเลยคุณต้องมี mood and tone คุณต้องสร้างความแตกต่างคุณต้องมีแบบ คุณต้องขายของแบบสวยหรูเรียบหรูดูแพง นะอันนี้อยากให้ทุกคนเนี่ยไปลงทุนตรงนี้ด้วยนะคะเพราะว่าถ้าคอนเทนต์ของคุณหรือรูปของคุณไม่สวยเนี่ยคุณขายไม่ได้เลยแม้ในสินค้าแม้คุณจะบอกโค้ชเดี๋ยวมันจะสินค้าไม่ตรงปกแต่โค้ชต้องบอกอย่างนี้คนใน IG เนี่ยชอบรูปที่สวยงามนะทุกคนคุณต้องลงทุนกับรูปภาพหรือว่าคุณจะทำคอนเทนต์อะไรก็ตามเนี่ยคุณต้องดูดีแล้วก็ดูแพงนะทุกคนคือมันต้องเรียบหรูดูแพงก็คือ Instagram ถ้าคุณจะขายของคุณต้องรู้คำคำนี้ก่อนนะคะโอเคก็คือให้เราเนี่ยยิงแบบ Profile View 90% นะคะทุกคนโค้ชแอปบอกเลยว่าคนใน IG เนี่ยจะต้องมาเช็ค จะต้องมาเช็ค IG ของเราก่อนปกติมึงแม้คอนเทนต์เราทำไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ1คอนเทนต์เรายิงแอด Profile View เราอัดงบไปเท่าไหร่ก็ตามแต่สมมติรูปของเราดีแค่รูปเดียวรูปที่เรายิงแอดไปแต่พอใน IG ของเราเนี่ยกลายเป็นว่า IG ของเราเนี่ยคือแบบมันไม่สวยเลยมันไม่คุมโทนมันดูไม่สะอาดดูสบายตาสบายใจเนี่ยคนก็ไม่ซื้อนะทุกคนต่อให้ของคุณถูกคนก็ไม่ซื้อเพราะว่าอะไรความเชื่อใจของคนใน IG เนี่ยมันอยู่ที่ฟีด นะคะอันนี้โค้ชแอดต้องบอกเลยว่าถ้าคุณนะยังไม่ได้ทำฟีดให้ดีทำ IG ให้ดีให้ดูแพงนะโค้ชแอดจะไม่แนะนำให้ยิงแอดนะคะคุณต้องฝึกในเรื่องนี้ก่อนนะคะโอเคถัดมาก็คือกลุ่มเป้าหมายเนี่ยก็คือจะไม่ได้ละเอียดมากมายนะคะก็คือเหมาะกับการที่คุณจะยิงแอดแบบ test กลุ่มเป้าหมาย boost post ไปก่อนอย่างนี้นะคอนเทนต์คุณดีใช่ไหมอ่ะคุณ boost post ไปแล้วก็แนะนำว่ามันจะช่วยในการเพิ่มผู้ติดตามของคุณนะคะก็คือยิงผ่านมือถือนี่เองนะคะแต่วัตถุประสงค์เนี่ยจะยิงได้ทั้งหมด3วัตถุประสงค์ก็คือโปรไฟล์นะคะก็คือ เว็บไซต์แล้วก็ inbox แต่โค้ชแอจะแนะนำให้ยิงโปรไฟล์นะคะก็คือมีงบเท่าไหร่ช่วงแรกถ้าเป็นมือใหม่อยากจะทำอยากจะขายของใน IG เนี่ยก็คือให้เน้นยิงโปรไฟล์ก่อนนะคะ โอเคถัดมานะคะอันที่2นะคะก็คือยิงผ่านคอมพิวเตอร์ ยิงผ่านคอมพิวเตอร์ก็คือทุกคนต้องรู้เลยถ้าคุณจะยิงผ่านคอมพิวเตอร์นะคะก็คือคุณต้องเชื่อมบัญชีก่อนนะคะแล้วก็การเชื่อมบัญชีเนี่ยก็คือไม่ยากเลยถ้าใครที่เคยดูคลิปของโค้ชแอ้โค้ชแอ้มีสอน การเชื่อมบัญชีไว้ให้นะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์กับคลิปที่สอนเชื่อมบัญชี IG ให้ง่ายมากๆเลยใช้เวลาแค่2นาทีก็สามารถ เชื่อมบัญชีได้เลยแล้วทุกคนจะถามว่าโค้ชคะแล้วถ้าอย่างนี้ไม่มีคอมพิวเตอร์เนี่ยก็ขายของไม่ได้ก็ขายได้นะถ้าคอนเทนต์คุณดีคุณสามารถยิงแอดแค่มือถือคุณก็สามารถขายของได้แต่ถ้าถามโค้ชโค้ชจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยยิงแอดแบบ Retarget เพราะว่าถ้ายิงผ่านคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะสามารถเลือกอะไรได้เยอะกว่า แล้วก็เขาเรียกว่าเราสามารถ scale ad ได้ เราสามารถสมมติเราเจอ ad ตัวนี้ดีมากๆเลย เราสามารถ Copy ad นะคะ โดยทำให้แบบที่เขาบอกว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ พอเจอ ad ดีใช่ไหม เราสามารถสเกลงบได้นะคะ ทำเป็นร้อยบ้านอย่างเงี้ยก็ได้ ถ้าเราเจอ ad ดีนะคะ ก็คือมันจะยิง ad ได้แม่นยำมากขึ้น รวมถึงกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยจะละเอียดมากขึ้นนะคะ เช่นกลุ่มเป้าหมายยังไงบ้าง ก็คือเราสามารถดูคนที่ save โพสต์เรา คนที่เคย inbox เรามา คนที่เคยเข้ามาดูโปรไฟล์เรานะ ซึ่งคลิปนี้โค้ชแอดสอนไว้หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ ใต้คอมเมนต์นะทุกคน ก็คือเป็นเรื่องการทำกลุ่มเป้าหมายต่างๆนะคะ เพราะว่าอะไร ถ้าสมมติวันนี้เราจะมาขายของเนาะใน Instagram โค้ชแอดก็จะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยมาทำ ค้าขายก็คือมาทำแบบในการ retarget เพราะว่าอะไร คือตอนนี้โค้ชแอดบอกเลยว่าคู่แข่งเราเยอะขึ้นเราต้องทำให้คนเนี่ยเห็นเราเยอะขึ้นนะคะ ทุกคนต้องทำให้เราเห็นเราเยอะขึ้น โดยสถิติทั่วไปเนี่ยคนเนี่ยเห็น ad ครั้งแรกเนี่ยเขาจะไม่ซื้อเลยนะคะ เขาจะซื้อนะคะต่อเมื่ออะไรรู้ไหม เขาจะซื้อต่อเมื่อเขาเห็น ad บ่อยๆ แล้วเขาจำได้ ลองนึกถึงตอนที่เราสังเกตไหมตอนที่เราดูทีวีใช่ไหมทุกคน เวลาที่เราดูทีวีเนี่ยเราจะจำได้เลยว่าเอ้ย เราเคยเห็นโฆษณาเนี้ย อย่างเช่น เวลาที่เราดูโฆษณาอะไรบางอย่างใช่ไหม เราดูเราเห็นอันนี้ซ้ำๆอะมาม่าอย่างเงี้ยใช่ไหม พวกแฟบพวกอะไรอย่างเงี้ย เวลาเราไปห้างเงี้ย เราก็จะหยิบ แบรนด์หรือหยิบสินค้าที่เราเคยจำได้ การยิงแอดเนี่ยมันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของการที่คุณจะทำให้คุณเนี่ยสามารถขายได้นะคะทุกคน ก็คือเราต้องสร้างความจดจำยิงแอดซ้ำๆหาคนซ้ำๆนั่นเองนะคะ ก็ต้องยิงผ่านคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะคะทุกคน อันนี้โค้ชแอบอกเลยว่าถ้าใครที่สเกลยอดดีๆ ได้เจอ ad ดีๆ คุณเจอ ad ดีเนี่ย คุณสามารถทำวันละ100บ้านก็ได้นะ มีลูกศิษย์โค้ชแอทำมาแล้วนะคะ อันนี้ต้องบอกทุกคนเลย โอเค แล้ววันนี้โค้ชแอจะมาพูดถึง funnel ของการทำ Instagram ด้วยนะคะสำหรับปี 2023 นะทุกคน อันนี้นะคะโค้ชแอจะต้องบอกก่อนว่าพฤติกรรมของคนใน Instagram นะคะทุกคนพฤติกรรมของคนใน Instagram เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนก็คืออันดับแรกเนี่ยก็คือเราต้องทำให้คนเห็นเราเนี่ยก็คือการที่คนเนี่ยสมมติลูกค้าเนี่ยเข้ามาดูเรานะคะ อันดับแรกเนี่ยก็คือเขาจะเข้ามาดูแบรนด์ของเราใช่ไหมการยิงแอดเนี่ยมันทำให้คนเห็นเรามากขึ้น ไม่ได้ทำให้คนซื้อของนะทุกคน อันนี้อย่าเข้าใจผิดนะว่ายิงแอดแล้วเนี่ยจะทำให้คนซื้อของ คนที่จะซื้อของของคุณมีอยู่3อย่างก็คือเขาเคยเห็นแอดเรามาแล้วนะคะ อันที่2เนี่ยก็คือเขาสินค้าของเราถูก แล้วก็อันที่3เนี่ยเขาอยากได้บอดี ซึ่งมันเป็นแค่ 3% เนาะของการยิงแอดครั้งแรกนะคะทุกคน เพราะอะไรคนเนี่ยจะใช้คนใน IG คนที่อยู่ใน Instagram ทั่วไปเนี่ยเขาจะใช้ process ในการตัดสินใจในการซื้อของที่เยอะขึ้นมากขึ้นนะคะทุกคน แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยการยิงแอดเนี่ยมันจะทำให้คนเนี่ยจดจำเราได้ ยิ่งใครที่เป็นสินค้าเกี่ยวกับที่เราทำ branding เองโค้ชแอ้ก็จะแนะนำให้ยิงแอดนะ เพราะว่าคนเขาจะได้จำได้ มันเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้คนเนี่ยจำเราได้เป็นการเครื่องมือสร้างแบรนด์นะคะ ก็คือพอเรายิงแอดไปปุ๊บใช่ไหมคะ อันแรกใช่ไหมทุกคนอ่ะ อันที่2ถัดมาก็คือคนจะมาเช็คโปรไฟล์ก่อนนะคนจะเข้ามาเช็คโปรไฟล์ก่อนนะคะทุกคนอ่ะพอเขาเข้ามาเช็คโปรไฟล์นะคะ ในอันสีชมพูแล้วใช่ไหมคะน่ะอันเนี้ย นั่นแหละเขาถึงจะเข้ามาพิจารณายังไงก็คือเขาจะเข้ามาเช็คอีกทีนึงว่าเฮ้ยโปรไฟล์เราดูโอเคไหมใครที่มาดูคลิปนี้โค้ชแอ้นะเป็นมือใหม่นะแนะนำให้แคปหน้านี้ไว้เลยนะคะทุกคนคุณจะใช้ในการยิงแอดของคุณนะให้แม่นยำแล้วคุณได้ยอดแน่นอนเลยนะคะ ก็คือคุณยิงแอดมาปุ๊บใช่ไหมคนใน IG เนี่ยเขาจะเช็คโปรไฟล์ของคุณก่อนเขาจะดูโปรไฟล์ของคุณก่อนถ้าโปรไฟล์คุณดูน่าเชื่อถือคุณดูสวยดูแพงเป็นสินค้าที่ดูแบบเอ้ย luxury อะไรอย่างนี้นะคะก็เขาก็จะดูแบบคือโค้ชต้องบอกก่อนเลยนะคนใน IG เนี่ยมันต้องดูดีอ่ะคุณต้องดูดีอ่ะแม้สินค้าคุณจะเป็นอะไรก็ตามคุณต้องทำให้มันดูดีทำให้ดูแพงคนใน IG เป็นแบบนั้นนะคะทุกคนเพราะว่าอะไรลองกลับไปเช็คตัวเองว่าเราก็เหมือนกันเวลาร้านไหนที่ไม่สวยนะร้านนั้นร้านไหนที่ดูไม่โอเคเราก็ไม่กดติดตามมันเป็นพฤติกรรมของเราเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะทุกคนอ่ะ อันดับที่2นะคะก็คือหลังจากที่คนกดติดตามใช่ไหมเขาจะยังไม่ซื้อเลยนะเขาแค่สนใจในสีชมพูในกรวยสีชมพูใช่ไหมเขาจะแค่สนใจพออันที่3เนี่ยถ้าเขาเกิดสนใจในอีกเลเวลนึงเขาจะต้องมาเช็คก่อน เราจะต้องมีรีวิวอะไรที่ถัดมาก่อนนะคะก็คือทำให้คนรู้สึกตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ก็คือคนเขาจะมาดูรีวิว อันเนี้ยอันที่2เนี่ยโค้ชแอจะแนะนำให้คุณเนี่ยทำคอนเทนต์ที่ deep ลงไปอีกทีหนึ่งก่อนนะคะทุกคนแล้วก็ถ้าจะยิง inbox หรือ DM อะไรอย่างเงี้ยทำให้เกิดยอดขายเนี่ยโค้ชแอร์บอกเลยว่าคุณต้อง retarget นะคะก็คือเราต้องยิงแอดหาคนที่เคยเห็นเราซ้ำๆๆๆๆนะคะทุกคนคุณลองเอากรวยนี้นะไปลองเช็คกับการยิงแอดของคุณก่อนว่า step ของการยิงแอดของคุณเนี่ยเป็นแบบนี้หรือเปล่าคุณทำอะไรที่กลับหัวหรือเปล่าคุณไปยิง inbox ก่อนหรือเปล่าแล้วคุณก็บอกว่าค่าแอดแพงค่าแอดแพงอย่างนี้นะคะก็คือเราต้องเข้าใจพฤติกรรมของลูกค้าของเราก่อนว่าลูกค้าของเราเป็นแบบไหนคนใน IG เป็นแบบไหนนะคะอันเนี้ยแล้วเราก็เข้าไป adapt ตามนะคะโค้ชต้องบอกเลยนะอย่าลืมนะเอา checklist นี้นะคะไปลองเทียบกับการยิงแอดของเราดูนะคะรับรองว่าคุณจะปังขึ้นแน่นอนในการยิงแอดนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะลงเรียนกับโค้ชแอร์นะคะโค้ชแอร์มีคอร์สราคาที่แบบถูกมากๆเลยนะคะราคาเพียงแค่ 1,999 บาทนะทุกคนสอนเนี่ยทั้งหมดเนี้ยในการยิงแอดนะคะทุกคนจะปูพื้นตั้งแต่การเลือกสีแบรนด์ การทำ branding การทำ marketing การยิงแอดยังไงให้ปังนะคะ รวมอยู่ในคอร์สนี้บอกเลยว่าถูกมากๆนะคะทุกคนเพราะว่าโค้ชแอ้อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงแล้วก็สามารถยิงแอดได้ด้วยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ